โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
อันนี้ผมวิพากษ์วิจารณ์ตามสื่อนะ ไม่ได้จะไปพูด เสียดสีหรือ <laughs> ไปพูดอะไร กับคนที่ ผมก็ไม่รู้นะผมก็พูดตามกระแสมีเรื่องสวนยางน้อยที่เขาเล่นกัน ที่นักกฎหมายเขาพูดอยู่ผมก็พูดตาม นักกฎหมายนะ และส่วนของแปลงสองเนี่ย <coughs> ที่มี อ้วนผอมจอมซ่าเขาไปดำเนินการอยู่เนี่ย เราก็วิเคราะห์ตามที่เขาพูดนั่นแหละ เกี่ยวกับเรื่องสินสมรส เกี่ยวกับเรื่องเช่าได้ไหมเช่าปลูกหญ้า เพราะมีคนพูดอยู่ตรงนี้ผมก็มาขยายต่อ พูดถึง แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่นั้นเป็นที่ของใคร เราไม่รู้ คุณจะบอกว่าผมรู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของใคร ถ้าเป็นที่ของใครก็มันก็ ใครเป็นเจ้าของที่ก็ออกมาร้อนตัวเองก็ผมก็ช่วยไม่ได้ <laughs> เอาจริงๆ ไอ้ที่แปลงสองผมไม่รู้เป็นของใครนะ เห็นเขาพูดผมก็พูดบ้าง ก็ตามข่าวตามกระแสนั่นแหละ แต่ถ้าใครมาร้อนตัวว่าเป็นของตัวเองก็คุณก็ไปใช้สิทธิ์ของคุณ นั่นแหละ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าไปพูดพาดพิงอะไรผมไม่รู้ เราก็คุยกันไปตามกระแสที่มันมีอยู่ในสื่อทุกวันทุกวันนั่นแหละเป็นไปตามนั้น ในเรื่อง ต่อมาเนี่ย ในเรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องคดี ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องคดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง ก็ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆตามที่ได้รับข้อมูลมา ที่ ล่วงรู้ก็คือตอนนี้เนี่ย ทีมทนายชุดใหม่ อันนี้ผมวิเคราะห์ส่วนตัวของผม ทีมทนายชุดใหม่ก็กำลังดำเนินการอยู่ กำลังดำเนินการตรวจสอบนู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปอยู่ นะครับ อาจจะ ใช้เวลาหน่อย อันนี้พูดถึงความคืบหน้านะแล้วก็วิเคราะห์ส่วนตัวของผมเอง นะครับ ในคดีเกี่ยวกับเรื่องฎีกาอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเนี่ยในชั้นฎีกาเนี่ย ถ้าให้ผมวิเคราะห์ ผมใช้คำว่าวิเคราะห์นะ น่าจะไม่เกิน1ปี อยู่ในระยะ1ปีแน่นอนที่จะ ต่อสู้กันในชั้นฎีกาเนี่ย1ปี ก็นับตั้งแต่วันที่ศาลท่านตัดสิน น่าจะใช้เวลาไม่เกิน1ปี ที่จะเขียน อุทธรณ์ หรือเขียนแก้หรือโน่นนี่เกี่ยวกับเรื่องในชั้นฎีกานั่นเอง ก็อธิบายให้ FC ฟังดูประมาณนั้น ทีมงานทนายชุดใหม่ ของป้าก็ เราก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้แล้วกัน เพราะว่า ก็มันเป็นสิทธิ์ของป้าเขาป้าเขาไม่นำเสนอก็เราก็ต้องเงียบ ก็ปล่อยให้ ท่านทนายเขาทำงานอย่างสบายใจ จะได้ไม่ปวดสมองจะได้ไม่มาเครียดว่าเขาขุดประวัติทนายคนนั้นคนนี้อีก นั่นแหละ ในส่วนในเรื่องคดีใหญ่นะ ก็สู้กันไป ก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่มันแปลกกับเรื่องคดีนี้เนี่ย อะไรนะพวกมึงพันเดียวกันกับอียาน แล้วมึงมาจากไหนล่ะมึงพันไหนล่ะ ฮะ ก็ต้องถามตรงๆว่ามึงพันไหน มึงเป็นลูกสมุน หรือพันไหนก็ไม่รู้จริงๆผมเฉยๆกับเรื่องพิมพ์มาริกิ๊กก๊อกนี่หรอก จริงๆ ไม่ต้องพิมพ์ให้มันตื่นเต้นกว่านี้นะถ้าจะด่าผมนะ ถ้าจะด่าบักไหลต้องตื่นเต้นกว่านี้กูผ่านมาเยอะอีกแล้ว จริงๆนั่นแหละ มึงรู้มุดมาจากรูแตดไหนมึงก็ไปอยู่ในรูแตดนั้น ไม่เก๋าจริงอย่าเสอะในช่องนี้จ้ะ <laughs> อ่ะจริงๆ <laughs> มึงมาจากรูแตดไหนมึงก็ไปรู้มึงก็ไปมุดกับรูแตดนั่นแหละ กูจะบอกให้อย่ามาเสอะในช่องกูนี่ โอ้โหห้าวจัดประหยัดไฟ <laughs> บอกได้เลยครับไม่เคยสะทกสะท้านกับคอมเมนต์ปัญญาอ่อนพวกนี้กูเฉยๆมันขึ้นอยู่กับกูจะเล่นหรือเปล่า นี่บอกตรงๆนะ คือ ตอนเนี้ย ก็ทีมงานทนายชุดใหม่เขาก็ทำงานของเขา อยู่ น่าจะใช้เวลาประมาณถ้าให้ผมวิเคราะห์น่าจะประมาณ1ปี นับจากไล่ไปเลยครับ ไล่จากศาลตัดสินนั่นแหละ เพราะว่าน่า จะไม่ยืดเยื้อ น่าจะไม่นาน แล้วสิ่งที่ มีการแก้ไข ถ้าให้ผมวิเคราะห์ เท่าที่เราติดตามคดีนี้มา เราติดตามคดีนี้มานานตั้งแต่เริ่มต้น สิ่งที่เขาจะแก้ไขถ้าให้ผมวิเคราะห์ก็น่าจะเป็นเรื่องเวลา น่าจะเป็นเรื่องเวลา ทีมทนายก็ต้องไปแก้เรื่องเวลา ให้กับพ่อพระเอก เรื่องเวลา ไทม์ไลน์ แล้วก็ แก้ปัญหาเรื่อง แน่นอนต้องมีเรื่องเส้นผมแน่นอนต้องมีเรื่องเส้นผม แล้วก็ต้องมีเรื่องข้อพิรุธ แล้วก็จะมีเรื่อง แรงจูงใจเป็นหลัก แรงจูงใจในการกระทำเนี่ยต้องแก้ให้ขาด ต้องแก้ให้ขาดเลย นะครับ เชื่อไหมว่า ถ้า อันนี้ผมวิเคราะห์ส่วนตัวของผมถ้าเกิดว่า แก้เรื่องเดียวเนี่ย มันจะหลุดทั้งหมด นั่นคือแรงจูงใจ มันก็จะมีแรงจูงใจที่ถ้าท่านทนายชุดใหม่เขาแก้ได้ มันก็จะหลุดหมด ทุกอย่าง อันนี้เคยมีผมเคยคุยกับท่านนักกฎหมายไปอยู่ ก็คือ เมื่อไม่มีแรงจูงใจ เมื่อแก้ปัญหาเรื่องแรงจูงใจ อย่างอื่นก็จะเป็นประเด็นอื่นต่อไป ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับพ่อพระเอก มันก็ต้องแก้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มัน มีแรงจูงใจเกิดขึ้นว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสับมะพร้าว ตรงนี้ถ้าแก้ตรงนี้ได้ทุกอย่างมันก็จะ คลายไปหมดเลย แล้วก็จะเป็นผลดีกับพ่อพระเอกด้วยซ้ำหลักๆก็จะประมาณนั้นแหละครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมมองว่า ก็ต้องคลี่คลายตรงนี้ ต้องแก้ปัญหาตรงนี้